มองหน้าหาเรื่องเหรอ ตะคริวกินไง ทำไมฮะ มีปัญหาเปล่านะครับ ก็นะฮะสำหรับวันนี้เจอประตูทางออกแล้วนี่ไง <laughs> เนี่ยทางออกเนี่ย มันไม่วาร์ปทุกที เดี๋ยว อ้าว กูก็บอกลาไปซะดิบดี สรุปยังไม่จบคือมึงจะเอาไว้ได้เอาไปฉายกูตาย เลื่อนไปคือจบเลยหรือยังไง แต่มันขนลุกคากระปูเอ้ย เอ้าเดินมาโดนหลอก คุณไม่สามารถหนีจากโลกของฉันได้ ลูกคากเอ้ยไปขวาบ้างไปซ้ายเยอะแล้ว เสียงอะไรวะ กูเห็นไม่ได้พูดเล่น ตรงที่มีไฟคือตรงที่มีห้องใช่ไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คุณลูกค้ากระปูเอ้ย ต้องกลับไปทางเดิมนะครับก็คือทางที่เรามาแล้วเดี๋ยว รอ ให้ ฮาจุจากุจามิเนี่ยนะครับ ไปข้างหน้า ไปแล้วไปแล้ว ไม่ต้องร้องเพลงไม่ได้อยากฟัง ผมติ่งบอดี้สแลมไม่ใช่ แมปก่อนเลย คือตามแผนเราเนี่ยนะครับจะให้ผีเนี่ยเดินมาไปทางนู้นแล้วเราก็จะวิ่งไปข้างบนนะครับไปข้างไปตรง กูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าไปตรงไหน ก๊อกก๊อกแล้วก๊อกก๊อกแล้ว เสียงส้นติส้นสูงของเธอนะครับ ตามแผนเราวิ่งฮะ ตามแผนคือเราวิ่งเลยนะครับก็คือเราแบบ นี่ตามแผน อันนี้เขาเรียกว่าเล่นด้วย IQ นะครับ ไปแล้วไปแล้ว ถ้าเราย้อนไปจะเป็นไงวะ อันนี้ทางไปไหน เฮ้ยใกล้ถึงทางออกแล้วท่านผู้ชม เอ้ย มา เป็นไงผมบอกแล้วมันไม่กี่นาทีก็จบเกมแล้ว นะฮะนะครับผม มันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะฮะ เป็นไง เดี๋ยวนะ ไฟฉาย มันไม่วาร์ปเลยที กูกลับมาทางเดิม กลับมาทางเดิมกูมาเริ่มใหม่ ไปแล้วอุ๊ย ตรงนี้มีทางบอกentrance นะครับเป็นทางบอกว่าเรามาจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นในด้านของเชียงหัวโขกเจ็บexit นะครับผม exit เป็นเขาเรียกว่า คนลุก ทางออก เสียงมันก้องหูกูเลยนะ มาง่ายแล้ว นะฮะ ทำอย่างนี้แต่แรกก็จบแล้วใช่ไหมผีเสื้อโถ่เอ้ย ไม่ได้ยากไม่ได้ยากนะครับ ฉันดีใจที่ฉันไม่ถอดใจก่อน ฉันว่าฉันถอดใจแล้วแต่ว่ามันแบบว่า ตรงนี้มีป่าใช่ไหมดูจากหลังคาเนาะนะครับเนาะ เจ๊ไปไหนแล้ววะ โอเคอุ๊ยเจอแล้ว ขนลุกมากูเอ้ย แอบก่อนเลยกู จะจบเกมแล้วเว้ย ขอแค่มันเดินมาอีกรอบเดียว เรามันก็เก่งนี่หว่าใช่ไหมเราก็มีสิทธิ์ชมตัวเองว่าเก่งว่าเราแม่งก็หล่อด้วยนะครับ ทำไมเจเลี้ยวไปนู่นน่ะ เอ้าจบเลยกู เจ คุณควรจะเดินไปข้างหลัง แอบในบ้านก่อนเดี๋ยวแผนเสีย คือเราจะให้มันเดินไปตรงนู้นปุ๊บเราก็วิ่งไปตรงๆเลยนะครับเพราะเรารู้แล้วว่ามันวิ่งได้นะครับผม ตอนนี้น่าจะลังมานะครับผมได้ยินเสียงไงผมได้กลิ่นได้กลิ่น ก๊ก ก๊กก๊กก๊ก ก๊กสวยก๊ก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  โคก ปึ๊บเราจะแอบก่อนแอบ มานี่ก่อนปึ๊บเดี๋ยวรอทีแบบเขาย่างกลับไปข้างหลังอีกทีนึงมันจะนาน นะฮะเราก็จะเดิน ทางเลี้ยวนี้ปะวะ ไม่มันบอกให้เราเลี้ยวสุดเลยถ้าเกิดว่าสุดแล้วเราก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึง ใช่ไหม คือเราจะยูเทิร์นเป็นตัว U นะครับ ไปได้ก็ดี แค่นี้เอง ปึ๊บเลี้ยวหนึ่ง เลี้ยวสองกูลืมเปิดไฟอีก ไม่ต้องสนใจทางเลี้ยวนี้ เลี้ยวนี้ เอ๊ะแค่นี้เองโธ่เอ้ยขนลุกคักอะปูเอ้ยเชี่ยเชี่ยตกใจสัตว์ <laughs> โอ้ยเป็นไงนะฮะเล่นด้วย IQ นะครับ จุดจบของบทที่2ฉันหวังว่าแกจะได้มาอย่างน้อยสักหนึ่งซับส เฮ้ย บทที่อะไรปู่บ่นแล้วก็ปล่อยให้กูแบบว่าโอ้ย